สวัสดีค่ะ แฟนเพจข่าววันนี้ที่สุรินทร์ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เราพามาดูบรรยากาศนะคะของตัวเมืองสุรินทร์นะคะ ซึ่งมีฝนตกลงมาตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณจนถึงขณะนี้นะคะ ฝนก็ยังคงตกหนักอยู่นะคะ แล้วก็สำรวจพื้นที่บางจุดในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ตอนนี้นะคะ น้ำท่วมขังเลยค่ะคุณผู้ชมเอ่อล้นขึ้นมา ตอนนี้ที่ฉันยืนอยู่หน้าไปรษณีย์สุรินทร์นะคะ บริเวณ วงเวียนน้ำพุเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ น้ำขังแล้วก็เอ่อล้นขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะพี่น้องประชาชนโดยรอบนะคะ ก็สำรวจบ้านของตนเองนะคะว่าน้ำจะเอ่อนองขึ้นมา ภายในบริเวณบ้านหรือว่าบริเวณร้านของตนเองหรือเปล่านะคะดิฉันขออนุญาต พาคุณผู้ชมเดินชมบรรยากาศโดยรอบนิดหนึ่งค่ะ วันนี้ไม่ได้ติดไมค์มาด้วยเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ ตอนนี้ มีหน้าไปรษณีย์สุรินทร์แล้วก็พี่น้องประชาชนก็อยู่ตามห้างร้านของตัวเอง ก็ ทยอยออกมาดูนะคะว่า น้ำจะเอ่อล้นขึ้นมา ร้านตัวเองหรือเปล่านะคะ ยังไงคงต้องฝากย้ำนะคะคุณผู้ชมที่สัญจรไปมาก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวัง โอ้โหดิฉันเอาขาลงไปบนพื้นถนนเนี่ย เกือบถึงหัวเข่าเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่ไหนเป็นอย่างไรนะคะแจ้งข่าวเข้ามาได้นะคะที่เพจข่าววันนี้ที่สุรินทร์ค่ะนี่คือ หน้าธนาคารกรุงเทพสาขาสุรินทร์นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ออกมาดูเหมือนกันนะคะว่า น้ำจะเอ่อขึ้นไปขนาดไหนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นไงเจ้าของที่นี่หรือเปล่าคะพี่ แม่บ้านนะคะมาดูความเรียบร้อยเผื่อน้ำเอ่อขึ้นมา ค่ะขอบคุณค่ะ สำรวจพื้นที่นะคะถ้าเกิดว่าดิฉันเดินไปด้านหน้าก็จะเป็นสี่แยกตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูโดยรอบนิดนึง ฝากความเป็นห่วงเป็นใยคุณผู้ชมทุกท่านนะคะระมัดระวังดูแลตัวเองด้วยแล้วก็สัญจรนี่ต้อง เพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ฝนตกประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ของเราก็น้ำก็เอ่อล้นขึ้นมา น้ำรอการระบายด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ตอนนี้ก็ออกพื้นที่ดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะคะ สวัสดีค่ะพี่ พี่เป็นเจ้าของร้านที่นี่ใช่ไหมคะฝนตกลงนานไหมคะพี่ เกือบชั่วโมง ตอนนี้ห่วงความปลอดภัยยังไงบ้างอะคะ <laughs> อ่า ค่ะใช่นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูต่อนะคะ น้ำนี่เอ่อล้นขึ้นมา คุณอมรรัตน์บอกว่าทางนี้ก็กำลังตกนะคะที่รัตนบุรีใช่ไหมเอ่ย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน โอ้นี่คือ อ่ามองไปด้านขวามือดิฉันก็จะเป็นร้านเมซูเปอร์สโตร์นะคะ ร้านเมก็กำลังทำการ ปิดช่องบางบางช่องนะคะไม่เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปบริเวณร้านค้า ส่วนช่องนี้ไม่ใช่ช่องนี้สิเป็นเป็นถนน นี่โอ้โห ลึกลง คือคือท่วมเลยนะคะตรงนี้ น้ำเยอะมากเลยค่ะ เออ ด้านหน้าดิฉันก็จะเป็นร้านเมซูเปอร์สโตร์นะคะ โอ้รถเล็กตอนนี้ต้องต้องย้ำนะคะรถเล็ก รถเก๋งเล็กๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นไม่อยากให้มาเลยนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นสูงจัดเลยทีเดียวถ้าเกิดว่ามานี่ก็อาจจะเสี่ยงหน่อยโดยเฉพาะรถเล็กนะคะตอนนี้อยู่ที่บ้านก็อย่าเพิ่งออกมาละกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูอีกหนึ่งบริเวณนะคะอีกหนึ่งจุดนะคะแถวแถว ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะน้ำจะเอ่อขึ้นขนาดไหนนะคะ เนี่ยเต็มท่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นความกดอากาศต่ำนะคะซึ่งพาดผ่านเข้ามาแล้วก็อาจจะทำให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีฝนตกลงมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ยังไงก็ระมัดระวังด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ ธนาคารกสิกรไทยนะคะสาขาก็จะอยู่ เอ่อตรงตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะโอ้โหน้ำค่อนข้างสูงนิดนึงมองไปข้างในอู้ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะก็คอยดูแลนะคะ คุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมเข้ามาใหม่นะคะก็ต้องขอย้ำในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ของเราวันนี้นะคะมีฝนตกลงมาตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเศษๆจนถึงขณะนี้นะคะฝนก็ยังไม่หยุดนะคะเราก็เลยพาคุณผู้ชมนะคะมาติดตามบรรยากาศภายในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ของเรานะคะซึ่งตอนนี้ น้ำระบายไม่ทันนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งสุดฝีมือเลยยังไงให้กำลังใจนะคะสำหรับพี่ๆเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ทางจังหวัดนะคะร่วมมือกันตอนนี้วิ่งขวักไขว่เลยทีเดียวเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ ตอนนี้คงต้องย้ำรถเล็กนะคะไม่อยากให้ผ่านเข้ามาในตัวเมือง ว่า น้ำขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ สำหรับอีกหนึ่งจุดที่น่าเป็นห่วงนะคะนั่นก็คือบริเวณถนน หน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเสี่ยงนะคะตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ ต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ ดีค่ะ <laughs> วันนี้โอ้โหผิดพลาดเลยไม่ได้เอาไมค์มาด้วยเลยไม่ได้สัมภาษณ์พี่ๆเขาเลยนะคะเสียงอาจจะเบานิดนึงแต่ว่าให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันค่ะ นี่คือสี่แยกตลาดไนท์บาซ่าของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ พี่น้องประชาชนก็ตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะ ได้ที่ได้ที่ก็คือล้างล้างบ้านเลยค่ะ คือสี่แยกตลาดไนท์บาซ่าจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ โอ้ทางนู้น ท่วมค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ ยังไงก็คงจะต้องย้ำนะคะคุณผู้ชมที่มีรถเล็กนะคะ ถ้าเกิดว่ามีภารกิจหรือว่าไม่เร่งด่วนอะไรไม่อยากจะให้ออกมาเลยค่ะ น้ำค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ นี่คือบริเวณภายในเอ่อบริเวณตลาดไนท์บาซ่านั่นเองมองไปก็โอ้โหน้ำน้ำขึ้นสูงเดี๋ยวแพนไปที่ขวามือของดิฉันก็จะเป็นตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะด้านนู้นก็เช่นเดียวกันค่ะ น้ำก็ยังคงสูงนะคะ คุณปุ๊กกี้บอกว่าหน้าตลาดไนท์ใช่แล้วค่ะหน้าตลาดไนท์นะคะ ที่สำคัญถนนไม่เรียบอุบัติเหตุมีให้เห็นตลอด คุณสกุล ค่ะ สายหลักเมือง สายหลักเมืองน้ำมืดแล้วค่ะที่สำคัญถนนไม่เรียบอ๋อ ใช่ค่ะพี่ไก่ เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมเดินข้ามถนนไปดูบริเวณ ด้านในตลาดเทศบาลเมืองอ่ะตลาดสด ตลาดสดสุรินทร์ก็แล้วกันนะคะ นักเรียนจะเลิกเรียนแล้วจะรับจะไปรับได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องรอสักครู่หนึ่งก่อนนะคะว่าฝนจะหยุดหรือเปล่านะคะ นี่คือสี่แยกตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ น้ำก็ยังคงสูงอยู่เดี๋ยวฉันจะพาคุณผู้ชมเดินไปด้านหน้าว่า จะสูงขนาดไหนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาดูน้ำหน่อยอะค่ะเป็นไงคะตรงนี้
เออ ก็ก็ตรงนี้ปกติ
ท่วมขังรอการระบาย
รอการระบายนะคะ
รอการระบายใช่
อืม
นี่ดียังไม่เข้าบ้านนะปกติมันเข้าอะ
อ๋อปกติเข้าแล้วใช่ไหมคะ แล้วคาดการณ์ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้เหรอต้องดูว่าพระอาทิตย์มันตกดินนะ
อืม
รับรองวันนี้ตกดินแน่นอน
ค่ะ
แต่น้ำจะเข้าเปล่าผมไม่แน่ใจ
อืมยังไงก็ระมัดระวังไว้ก่อนดีที่สุดเนาะ
ต้อง อันนี้เรื่องจริงที่สุด
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> ครับผม
<laughs> หลายท่านก็ยังคงกังวลอยู่นะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวัง อันนี้ซอยร้านเมย์นะคะ ซอยร้านเมย์ขนส่งด้านหลังตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์โอ้อันนี้สูงมากเลย โอ้โหถึงหัวเข่าดิฉันเลยนะคะ ที่นาบางแห่งยังไม่มีน้ำเลยครับ คุณแก้วนพรัตน์นะคะ <laughs> ตามร้านต่างๆนะคะ ก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะ โดยการ
ไปอยู่ไหม
เตรียมความพร้อมกระสอบทรายไว้ที่หน้าร้านด้วยนะคะ
ไม่หาย
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีไมค์ก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เตรียมพร้อมใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้โชคดีที่หยุด
ค่ะ อืม แต่ถ้าไม่หยุดนี่ก็คงจะต้องขึ้นปกตินี่ขึ้นไหมคะ
ต้อง
ทุกปี
ไม่ไม่ท่วมสองปีแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าตกอีกสักครึ่งชั่วโมงก็คงขึ้น
ก็ไม่แน่ค่ะ
ค่ะ
เตรียมความพร้อมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ หลายจุดด้วยกันนะคะ ที่มีการเตรียมความพร้อม เพราะว่าวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ คาดการณ์ว่าน้ำต้องท่วมขึ้นสูงขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนนะคะ
คอมเมนต์เลยว่ะ ฝากหน่อย ฝากว่าตอนนี้น่ะ น้ำมันท่วมใช่ไหมปล่อยรถปล่อยรถวิ่งวิ่งมาแล้วน้ำมันเข้าบ้านไง ก็คือว่าอยากให้เทศกิจน่ะ
อ๋อ ค่ะ
กั้นรถระหว่างตรงสี่แยกไหนอ่ะไม่ใช่ที่จะปล่อยรถมันมา
ค่ะ อื ม
บางทีก็เห็นใจกันหน่อยไงเพราะว่าฝั่งบ้านฝั่งนี้มันคือมันต่ำไง
ค่ะ
เออ
โอเคฝากไปถึงทางเทศกิจเทศบาลเมืองสุรินทร์ด้วย
ครับฝากถึงทางเทศกิจหน่อยครับ
แรงแล้วน้ำมันเข้าบ้านครับ
นะคะ อ๋อ
น้ำทั้งแมงสาบทั้งอะไรมันเต็มไปหมดเลย
ค่ะอ่ะเฮียคะฝากอะไรหน่อยนะคะ
ครับ ก็ถ้าน้ำท่วมจริงๆนะครับก็คนขับรถขับลาก็ต้อง
ต้องกั้นอ่ะกั้น
ช่วยขับเบาๆหน่อยครับถ้ามาแรงนี่คือน้ำมันเข้าบ้าน
กั้นสี่แยกไหนเลยอ่ะ
ครับผมมันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
อืม
ตรงนี้มันต่ำไง
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนก็แล้วกันนะคะ
ไม่เชื่อลองดูครับลองดูอ่าถ่ายถ่ายตอนที่น้ำกำลังมานั่นแหละครับเนี่ยที่รถกำลังวิ่งเนี่ย
โอเค
ไอ้ไอ้นี่น้ำลดลงไปหน่อยหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้มันท่วมเยอะมากมาแรงแล้วมันน้ำมันจะเต็ม
ค่ะ
ครับ
อาฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ดูแลพี่น้องประชาชนอีกหนึ่งจุดนะคะหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ วันนี้น้ำค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะคะ ให้กำลังใจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะแล้วก็เห็นใจพี่น้องประชาชนทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปอีกจุดนู้นแล้วกันค่ะ จะพาไปดูอีกจุดหนึ่ง ที่มีน้ำท่วมขังนะคะ เสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชน บางจุดที่ได้รับผลกระทบก็ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะคะ ขับรถก็เบาๆนิดนึงก็แล้วกันเส้นทางนี้ค่ะ ตอนนี้ฝนก็ทำทีท่าว่าจะหยุดแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังรินๆแล้วก็โปรยปลายลงมา โอ้อีกจุดหนึ่งที่ <laughs> เดี๋ยวนะคะ นี่ อืม ชึบ คุณเฉียงห้าดาว นี่คือรถของทางเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ เป็นรถของทางเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ มาคอยอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะ เอาละเดี๋ยวดิฉันข้ามไปฝั่งโน้นแล้วกัน ขออภัยนะคะสักครู่หนึ่ง อืม คุณผู้ชมที่คอมเมนต์มาคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์มาเยอะเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะที่ติดตามแล้วก็สามารถที่จะช่วยกันแชร์ กระจายข่าวกระจายข้อมูลกันได้นะคะ ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ณขณะนี้ค่ะ น้ำรอการระบายเหมือนในกรุงเทพมหานครเลย ขอบคุณด้วยนะคะที่ติดตามนะคะ ถนนหน้าโรงเรียนเทศบาลสามท่วมสูง น้ำท่วมไม่ใช่น้ำท่วมครับอ๋อ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะอาจจะพูดเร็วไปหน่อยน้ำท่วมนะคะน้ำท่วม เดี๋ยวดิฉันพาคุณผู้ชมเดินไปที่อีกจุดหนึ่งนะคะย้อนกลับมาที่ บริเวณ หน้าร้านเมย์นะคะ หน้าร้านเมย์นะคะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ น้ำเอ่อล้นขึ้นมานะคะ สาวๆหน้าร้านเมย์ <laughs> รอลูกค้าอยู่นะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณหน้า หน้าธนาคารกรุงเทพนะคะติดกับ ไปรษณีย์สุรินทร์ น้ำก็ท่วมค่ะ คะ โอ้ น้ำขึ้นมาแบบนี้ <laughs> ก็จะมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ ขึ้นมาเยอะเลยแมลงสาบนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ไล่แมลงสาบกันทั้งวันเลยนะคะ
ครับ ครับนี่ครับเอาอยู่
<laughs> โอ้ใช้ใช้ตัวนี้ไล่ ค่ะ
มันก็เดินตาม
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ เจ้าแมลงสาบ โอเคค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจุดนี้เราพักกันสักครู่ก่อนก็แล้วกันดิฉันจะวนรถไปที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะคะว่าจุดนั้นนะคะยังคงน้ำท่วมขังหรือเปล่าเดี๋ยวลองตระเวนดูสักครู่หนึ่งถ้าเกิดว่า มีประเด็นไหนที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามกับเพจข่าววันนี้ที่สุรินทร์นะคะช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังสำหรับการเดินทางในทุกๆเส้นทางด้วยขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
น้ำท่วม